ลูกเพจเคยเจอคนตีนเหม็นไหมครับ แล้วเวลาเจอเนี่ยบอกเขายังไงอ่ะแชร์วิธีกันหน่อยดิ
นี่จะเป็นคนซีเรียสมากเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ สงสารคนอื่นนี่แหละ บางคนแต่งตัวซะสวยหล่อเชียว แต่ว่ามีกลิ่นเท้าเนี่ยเสียบุคลิกสุดๆไปเลยอ่ะ วันนี้เต้ยมีไอเทมดีๆมาแนะนำนะครับ จันหอมสเปรย์ระงับกลิ่นเท้า ฉีดสยบกลิ่น เขามีส่วนผสมของน้ำมันลาเวนเดอร์ ช่วยต้านการเกิดเชื้อราด้วยนะครับ น้ำมันโรสแมรี่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และก็มีน้ำมันยูคาลิปตัสที่จะมีกลิ่นหอม แล้วก็ช่วยผ่อนคลายเท้าของเราด้วย
เสียเวลาไม่มากฉีดเท้าเหอะก่อนออกจากบ้านแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อความมั่นใจตลอดทั้งวัน สเปรย์คู่เท้าพกสบายชิวๆ
สเปรย์ระงับกลิ่นเท้าจันหอม หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official Account @จันหอมนะจ๊ะ